เมื่อศาสนาเสื่อม แต่ใจเราไม่เสื่อม ในสายตาของคนจำนวนมาก การเห็นพระภิกษุบางรูป ประพฤติตนไม่เหมาะสม หรือเมื่อได้ยินข่าวอื้อฉาวเกี่ยวกับสงฆ์ก็มักกล่าวว่า พระพุทธศาสนาเสื่อมแล้ว แต่ความจริงนั้นลึกกว่าที่ปรากฏ ในสมัยพุทธกาลเองก็มีภิกษุนอกลู่นอกทางเป็นจำนวนมาก เช่น ภิกษุผู้ละเมิดพรหมจรรย์ ภิกษุผู้ใช้วาจาหยาบคาย ภิกษุที่แสดงธรรมผิดเพี้ยน พระพุทธเจ้าจึงค่อยๆ ตรัสบัญญัติพระวินัยขึ้นทีละข้อ หลังจากเกิดเหตุการณ์จริง เพื่อควบคุมและรักษาความบริสุทธิ์ของพระธรรมวินัยไว้ให้มั่นคง เช่นนี้เอง พระวินัย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อของภิกษุจึงไม่ใช่สิ่งที่บัญญัติขึ้นทีเดียวแต่แรก แต่เป็นผลสืบเนื่องจากความเสื่อมในหมู่สงฆ์เช่นกัน พระศาสนาก็ย่อมเสื่อมได้จริง เพราะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป พระพุทธองค์ตรัสไว้ชัดในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรว่า สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับเป็นธรรมดา แม้แต่คำสอนเองก็ไม่พ้นกฎไตรลักษณ์ ทั้งพระธรรม ทั้งสงฆ์ และแม้แต่พระพุทธรูป ก็เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่อาจพึ่งพิงได้ถาวร ในสุญญตสูตร แห่งมัชฌิมนิกาย พระองค์ตรัสว่า เมื่อธรรมวินัยเสื่อมไป สัทธรรมจะเลือนหายทีละน้อย เหมือนไม้ใหญ่เมื่อเนื้อในผุพัง เปลือกนอกจะยังอยู่ นั่นคือแม้รูปแบบภายนอกยังอยู่ แต่เนื้อในอาจว่างเปล่าจากการปฏิบัติตามจริงไปแล้ว อย่างไรก็ตาม ทุกครั้งที่ศาสนาเสื่อม ก็มีเหตุให้กลับมารุ่งเรืองได้เสมอเช่นกัน ไม่ใช่ด้วยการบังคับหรือโทษผู้อื่น แต่ด้วยศรัทธาและปัญญาของผู้ที่ยังรักษาธรรมวินัยไว้ เหมือนดั่งพระมหากัสสปะ ผู้เป็นผู้นำการสังคายนาครั้งแรก หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพาน เพราะพระสุภัททะทำตัวเกเรกล่าวว่า ตอนพระศาสดาอยู่ พวกเราถูกบังคับ ตอนนี้ท่านไม่อยู่ เราทำอะไรก็ได้ เมื่อมีเกิดขึ้น ก็ย่อมมีวันเสื่อมลง ตามกฎไตรลักษณ์ ไม่มีสิ่งใดหนีพ้นกฎนี้ แม้แต่ความเสื่อมเองก็ตาม เมื่อมีเสื่อมก็ต้องมีวันที่ความเสื่อมหมดไปไม่ต่างกัน เมื่อศาสนาเสื่อม คนที่ควรดูที่สุดไม่ใช่ผู้อื่น แต่คือตัวเราเอง แทนที่จะมัวกล่าวโทษว่า วงการนี้เสื่อมแล้ว หรือศาสนานี้พังแล้ว ผู้ที่เข้าใจธรรมะจริงจะไม่หวั่นไหว เพราะรู้อยู่ลึกในใจว่า แม้ศาสนาจะเสื่อม แต่จิตของเรายังฝึกได้เสมอ หากเราเห็นความเสื่อมแล้ว หันกลับมาดูจิต ยอมรับในไตรลักษณ์ ไม่ยึดแม้กระทั่งภาพลักษณ์ของศาสนาเอง เราจะพบว่าสิ่ง